อ่าสวัสดีครับ อ่า วันนี้ รวมครับรวมครับ รวมเครื่องรางของขลังเอ่อของ นครปฐมนะครับ สายนครปฐมนะครับก็เอามา แบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนชมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามที่เข้ามาใหม่นะฮะกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะนำมาเสนอให้บ่อยๆนะฮะว่างก็จะ มาทำคลิปให้ชมกันนะครับวันนี้ก็ เอาเป็นรวมแล้วกันนะฮะ ได้ดูหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับ เอาอันดับแรกเลยนะฮะเป็นสายนเอ่อนครปฐมนะครับสายนครปฐมผมเอานี่ให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับ เปิบ ตะกรุด นะฮะ เป็นตะกรุดรุ่นแรกเลยนะครับ นี่เป็นตะกรุดรุ่นแรกนะฮะของหลวงพ่อเต๋นะครับ ที่สร้างด้วย กระดาษ ปูนนะฮะลงอักขระจานเนี่ยแผ่นใหญ่ๆเลยนะฮะเนี่ยลงอักขระจาน นะครับ แล้วก็ม้วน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 นะครับลงรักถักเชือก มาดูกันเลยนะครับนี่ดอกไม่ใหญ่นะน้ำหนักเบามากเพราะข้างในเป็นเอ่อเหมือนเหมือนแผ่นยันนะฮะ เนี่ยครับมาดูความเก่าธรรมชาตินะครับ โอ้โหนี่เป็นไงฮะนี่เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อเต๋นะฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ สองสี่กว่าปึกๆเลยนะฮะนี่นะฮะแห้งนะฮะ เชือกนี่ป่นแล้วนะอ่านี่ป่นเป็นยุ่ยแล้วนะป่นป่นยุ่ยแล้วเนี่ย นะครับ นี่อย่างเงี้ยนะบอกถึงความเก่านะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูนี่เลย กระดาษนะฮะ มันเป็น ในตำราเขาบอกว่ามันเป็นกระดาษถุงปูนนะฮะ เอ่อเอามาลงอักขระจาน นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะก็จะเห็นรอยอักขระจานเป็นหมึกสีน้ำเงินเนี่ยนะ นะครับ ดูความเก่าฮะ ใช้ได้เลยนะครับ เปิดหัวท้ายไว้ลูกไม่ใหญ่นะฮะ ลูกไม่ใหญ่มากประมาณนิ้วครึ่ง เบาครับ อันนี้เขาถอดให้มาเลยนะฮะเจ้าของคนใช้ เออบางทีเขาไอ้นั่นนะนะ เขา แบบว่า มีความต้องการ ใช้ตังค์เขาก็เลยอ่ะ เปิดถอดให้แต่เขาบอกจะให้ กับเราเอาไว้เออแบ่งปันศึกษาเอาไว้ใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อเต๋เหมือนกันนะฮะ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับก็น่าจะเป็นช่วงปี สองพันห้าร้อย นะฮะหกสิบกว่าปีประมาณประมาณหกสิบกว่าปีหรือเจ็ดสิบปี ประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน เป็นห่วงสองห่วงนะ ครับผมอ่ะ ผมลองขยายดูนะ ดูเต็มเต็มก่อนดูเชือกดูลักก่อนเป็นไงครับ นี่ วันนี้ผมทำคลิปเก็บไว้ทั้งวันเลยอะตั้งแต่เช้ามาแล้วเนี่ย เออเพราะเดี๋ยวผมจะได้ ไปทำงานปกติของผม นะฮะ เออ งานประจำของผมอันนี้มาดูเชือกดูรักกันก่อนนะครับ นะฮะหลวงพ่อเต๋ องค์ทองนี่ท่านไม่ค่อยได้ สนใจเรื่องความสวยของวัตถุมงคลของท่านนะฮะ ท่านจะเน้นพลังพุทธคุณมากกว่า นะครับผม อ่ะมาส่องเลย ก็ถือว่ารักแห้งเหมือนกันนะฮะหกสิบกว่าปีเชือกก็ยังเกาะเป็นก้อนอยู่ถึงจะยังไม่ป่นยุ่ยนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าแห้งนะฮะรักกับเชือกนี่ถือว่าแห้ง เออ โดยประมาณนะฮะหกสิบปี นะครับ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือนี่เป็นหนึ่งในเบญจของ ผมว่าเต๋เลยนะเออขึ้นชื่อหนึ่งในห้าเลยนะครับ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับ หนึ่งในเบญจเลยนะฮะ มีชื่อเสียงมากแล้วพลังพุทธคุณนี่สูงมากเลยนะครับทหารตำรวจแล้วก็ทนายความเขาจะนิยมพกใช้นะฮะ ติดตัวไปนะครับเพราะว่า คนกลุ่มนี้นะฮะ เขาไปขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย เขาไปแล้วเขาต้องการความชนะนะฮะ เออ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาถึงพกพาไปนะฮะไปที่ไหนก็จะมีแต่ชัยชนะนะเสือนี่เป็นเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ส่วนบางคนเขาว่าพก ภัยดีพินาศ ไปนะฮะศัตรูพ่าย เพราะว่าการไปแบบนี้นะฮะเขาก็ต้องมีของดีติดตัวไปอยู่แล้วนะฮะ เออเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะทนายเขาเล่าให้ฟังเขาจะต้องมีของดีติดตัวไปอยู่แล้วนะฮะ แต่เนี่ยแหละเป็นหนึ่งเลยหนึ่งเลยนะฮะ เอ่อตะกรุดหน้าผากเสือนะครับ เอาไปขึ้นโรงขึ้นศาลนี่ บอกสบายใจได้เลยนะครับ ชนะตลอดกาล นะครับทหารตำรวจเขาก็ใช้กันนะฮะเวลาไปปราบโจรปราบผู้ร้ายอะไรเนี่ยเสร็จหมดนะฮะ อ่ เสร็จหมดไม่ให้หนีวิ่งได้หมดนะเสร็จตำรวจนะตำรวจจับได้หมดนะเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ชนะตลอดนะฮะอ่ะมาดู ผมก็เพิ่งจะรู้เขาเล่าให้ฟัง แต่มันก็น่าจะจริงนะก็น่าจะใช่แต่ผมมีพกใช้อยู่แล้วอ่ะต่อไปเลยครับ ดูเดี๋ยวก่อนผมจะหยิบตรงไหนได้เอานี่เลย นี่ นี่เปิดผ่าแล้วด้วย เอ่อเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับที่ผมเอามาให้ดูเพราะอะไรป่ะ อ่ะเดี๋ยวดูภายนอกก่อนเออมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อ่ะ อ่ะดูห่วงนี่ห่วงทองแดงเป็นไงครับแห้งซีดเลยนะเออไม่มีความมันวาวเลยนะ เออมันเหมือนทาสีนะแต่ไม่ใช่เนี่ยเดินเข้ามาอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ สีส้มเลยอ่ะ เห็นไหม เนี่ยไม่มีความมันวาวเลย เนี่ยมันต้องแห้งอ่ะอายุเป็นร้อยร้อยปีอ่ามามาดูเชือกดูรักนะครับ ดูตรงไหนได้มั่ง นี่ฮะเชือกกับรักนี่โอ้โหดูนะรักนี่ก็แห้งเหี่ยวย่นนะเชือกก็ แห้งตามกาลเวลาไป นะฮะ เจ็ดนาที เออไวหน่อยก็ดีนะจะได้ดูหลายๆอย่าง ที่เซอร์ไพรส์นี่ครับ เนี่ย ก่อนนะ นี่ฮะชิ้นนี้ฮะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับ เป็นจีวรครับ เป็นจีวรของหลวงปู่นะฮะ เพราะว่าเวลารับจาก หลวงปู่เนี้ยก็ จะเป็นเบี้ยเปลือยใช่ไหมแล้วทีนี้จะเอาไปถงไปถักเองอ่ะบางทีก็ไม่รอช่างที่วัดนะเขาก็มีทำนะแต่อยากเอาไปทำเองอ่ะบ้านอยู่ไกลอยากกลับไว้ได้ของดีแล้ว เนี่ยเป็นจีวรเออก็ขอจีวรขอชายเออชายเศษจีวรนะฮะของ หลวงปู่บุญนะฮะเนี่ย แล้วก็เอาไปห่อแล้วก็ไปทำเองนะฮะ ไปถักเชือกเอง แล้วก็ลงรักเนี่ยแกะออกมาเปิดออกมาเนี่ยเนี่ย เอออ่ะ เออสุดขลังไหมล่ะ นี่เป็นผ้าจีวรน่ะ ทีแรกผมดูดูเอ้ยนี่ผ้าจีวร เนี่ยครับ นี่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 เห็นไหม เขาก็ห่ออยู่ด้านในเนี่ยนี่ไงเป็นก้อนเลยเนี่ยผ้าจีวรเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นอักขระยันต์ นะฮะนี่ ของหลวงปู่บุญฮะจานรอบอยู่แล้ว จานเต็มเลยดูไขดูคราบธรรมชาติ เห็นไหมครับ ผมก็ไม่อยากเปิดให้ดูมากนะ ฉีกปุ๊บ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 อ่านี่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 เห็นไหมครับจานพุทธซ้อนนะครับ ขวามือนี่ เพราะ มหาพรหมนะครับ นี่ขอพรขอโชคขอวาสนาขอพลังบารมีได้นะฮะนี่หัวใจของเทพทั้งหมดนะครับอยู่เบื้องบนนะครับไม่ใช่แบบเหนียวขังอย่างเดียวนะฮะขอได้นะครับเหมือนพระ นี่พุทธซ้อนนะครับอย่างที่ผมบอกนะนี่รอหันด้านใต้นี้ก็จะเป็น ยอยักษ์นะผมเรียกนี่นะอยู่นี่ คือผมก็ไม่รู้จะเรียกยังไงครับพุทธซ้อนนะเอาที่แบบเข้าใจเหมือนกันแล้วกันนะดูความแห้งนะฮะเห็นไหมครับยังไม่ผ่านการใช้เลย สุดๆครับดอกนี้ อ่าต่อไปเลยต่อไป ไม่มีใครเปิดให้ดูนะผ่าให้เห็นนะนี่ผม อ่ะนี่ อาจารย์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ลูกอมนะครับเป็นเบอร์หนึ่งของลูกอมนะฮะต้องที่นี่ครับวัดตุ๊กตานะก็จะอยู่เยื้องกับทางวัดนครชัยศรีไม่ไกลนะอยู่กันไม่ไกล และเป็นอาจารย์ของหลวงปู่บุญ นะครับ นี่นะฮะ ดูให้เป็นมิตินะฮะดูเป็นสองชั้นหรือดูแบบเป็นหินอ่อนนะเพราะก็จะมีเป็นลวดลายเป็นชั้นชั้นอยู่ด้านในอีกทีนะเหมือนหินอ่อนเลย เพราะ ใน ท่าน อาจารย์หลายๆคนเขาก็บอกว่าให้ดูเป็นเหมือนแบบหินอ่อนนะนะคล้ายๆหินอ่อนเห็นไหมฮะก็จะมีเส้นอะไรอยู่ด้านนงด้านใน ซอง เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเนื้อชมพูนะ เนี่ยจะเป็นชั้นๆอยู่ด้านใน นี่ อ่าอันนี้เห็นละ นี่นะครับเป็นชั้นๆอยู่ด้านใน บางทีก็มีสีเหลืองสีเขียว ก็จะเป็นคราบน้ำว่านอีกที ว่าท่านก็จุ่มแช่น้ำว่านเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นชั้นๆอยู่ด้านในเลยนะไม่ได้อยู่ด้านนอกผิวด้านนอกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย รอยคราบน้ำว่านที่เป็นริ้วๆๆเป็นชั้นๆเนี่ย จะอยู่ด้านในดูต่อไปเลย อันนี้อันนี้เรียบมาแล้ว นี่ครับ พุทธคุณเมตตาสูงมากเลยนะฮะ แรงมากเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นออกสีชมพูม่วงนะอมม่วงเนี่ยเนี่ยก็จะเห็นเม็ดมวลสารนะฮะ เป็นเนื้อผงนะ อ่าเป็นเนื้อผงแล้วก็ แช่น้ำว่านน้ำว่านมันก็ขึ้นชื่อว่าน้ำว่านก็มีหลายสีนะฮะว่านมันก็คือเป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งนะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีม่วงอ่ะม่วงนี่ก็ออกเป็นไอ้นั่นบ่าสบู่เลือดหรือเปล่าอ่าสีม่วงหรือ นะฮะสีเขียวก็อาจจะเป็นโคโรฟีนนะครับของเอ่อพืช อ่าสีเหลืองก็เวลาเอา ชงชาไปอย่างเงี้ยมันก็สีเหลืองนะชาสีของชาสีของอะไรนะครับเนี่ยนะก็จะมีสี หลายๆสีแล้วดูให้เป็นชั้นๆดูให้มันเหมือนเอ่อ หินอ่อน นะสลับไปเรื่อยเลยนะจะได้ไวๆได้ดูหลายๆอย่าง อันนี้เห็นชัดเจนเนี่ยลูกนี้ ลูกนี้เห็นชัดเลย เนี่ยฮะเป็นชั้นๆเหมือนหินอ่อนเลยนะเออจะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนั่นก็เป็นน้ำว่าน นะครับ ก็แช่น้ำว่านไว้ เอ่อของพระปรัดปราณนะครับวัดตุ๊กตานะครับ ลูกอม เอ่อ ลูกอมมหาจินดา มณีมนตานะครับโหชื่อยาวอะ เรียกว่าพุทธคุณสูงมากแรงมากเลยนะครับเมตตานะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลูกอมมหาจินดา มนตาคมอ่า ก็จะเรียกชื่อ <laughs> นะครับ แม้แต่ นกที่ไม่ค่อยอยากจะเชื่องนะ หลวงปู่ท่านยัง เรียกมาได้เลยนะอยู่บนฝ่ามือท่านมีจิตเมตตาสูงนะครับอ่ะ ต่อไปดูอะไรดีเอ่ย นี่กัน นี่กันอ่ะกี่นาทีละสิบสี่นาที ใช่ไหม อ่ะนี่ รับรองได้เลยครับไม่มีใครเคยเห็นแน่นอน นี่นี่ครับ อ่านี่ครับเป็นงัวธนูนะครับ อ่าเพื่อนๆลองทายดูได้ทำจากอะไร เออเป็นวัสดุอะไร โชว์ตัวก่อนหนึ่งรอบ หายากมากนะครับผมก็เพิ่งจะเห็นเนี่ยเพิ่งจะได้มา ถ้าเพื่อนๆเจอนี่ แล้วธรรมชาติเก่านี้ ฟับเลยนะ เออของดีเลยบอกให้ของดีเลยของดี ของดีมาก เป็นงัวธนูครับของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับ ทำไมยืนยันได้เพราะมีอักขระจารเป็นลายมือของหลวงพ่อน้อยเลยนี่เจอแล้ว นี่ ลายมืออักขระจาร นี่นะครับ จานเดียวกันกับราหูเลยนะฮะนี่เห็นแล้วตัวมะขีดสี่ห้าองศา นี่ลายมือหลวงพ่อน้อยเลยนะครับ พุทธคุณเข้มขลังมากนะครับงัวธนูของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับ อันนี้องค์นี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเช็คพลังพุทธคุณส่วนที่สร้างด้วยเอ่อ ข้าง ผมเคยเอาไปเช็คพลังพุทธคุณนะเพื่อนผมมีเอ่อสามารถเช็คทางนี้ได้ก็ เอาไปให้เขาเช็คให้ ไม่ต้องเสียตังค์ เพื่อนกัน แรงมาก แรงมากๆพุทธคุณแรงมากๆผมบอกตรงๆเลยนะอ่ะมาส่องดูเลย นี่น่าจะเป็นยุคต้นๆนะหรือสร้างก่อนที่จะมาสร้างครั่ง อันนี้เป็นเนื้อไม้นะเออผมลืมบอกอันนี้เป็นเนื้อไม้ไม้ขนุนครับเออบอกได้เลย นี่เป็นไม้ขนุน เนี่ย โอ้โหเพื่อนๆดูความเก่าเลย เป็นไม้ขนุน ขนุนนี่ก็เป็น ต้นไม้ชนิดหนึ่งเป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะฮะขนุน นะครับ อ่าเนี่ย เห็นไหมฮะแห้งเลยฮะแห้งแกกเลยโอ้โหมันเหมือนเหมือนแห้งอ่ะเหมือนไม้อ่ะอะไรก็เดี๋ยวจริงๆนี่ก็เป็นไม้ นะครับ บางตำแหน่งก็จะเห็นเนี่ยฮะเป็นก้อนๆเนี่ยก้อนๆนี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นยางไม้นะ ที่ออกมาเนี่ย นี่นะครับความเก่า พุทธคุณสูงมากนะฮะเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยเป็นเม็ดเป็นก้อนๆเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นยางไม้อะยางขนุน นะที่ออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะต้องดูเก่าให้ได้นะฮะเล่นของนี่เป็นร้อยๆปีเงี้ยมันต้องดูเก่าดูธรรมชาติให้ได้ยิ่งมีลายมืออย่างนี้จบเลยครับเนี่ยตัวมากผมเคยบอกแล้วลายมือของหลวงพ่อน้อยท่านจะ ไม่เหมือนใครอ่ะมันมีวิธีการดูเนี่ยตัวมะมะเนี่ยเห็นไหมฮะเอ่อก้นเนี่ยก้นทอช้างเอาแล้วกันนะเข้าใจเหมือนกันนะก้นทอช้างจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วมีขีดเฉียงไปสี่ห้าองศา นะครับ เนี่ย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  เออสวยมากนะนี่เป็นฝีมือน่าจะเป็นฝีมือแบบโหช่างโบราณเนี่ย งัวนะงัวธนู <laughs> เดี๋ยวมันมีรอยจารึกลือตรงนี้ผมเห็นอยู่ ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ก็ตรงนี้ นี่ นี่ไง เห็นแล้วนี่ไง เนี่ยลือลือ เออเนี่ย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  เนี่ยลือลือ ตัวน้าว่ะ ด้วยความที่เก่ามากอ่ะ เก่ามากเก่าจริงเนี่ยเนี่ยอ่านอักขระเนี่ยเนี่ยยะทาเออนี่เห็นแล้วเนี่ยตัวยะตัวแรกเลยเนี่ยยะทาตะ แล้วมาทางนี้มัน ลางเลือนหมดเลยด้วยความเก่าอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ลือลือนี่อ๋อนี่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  เดี๋ยวก่อนให้เห็นเห็นกันเลย เห็นไหม เนี่ยได้อยู่นะ อ๋อโฟกัสจะจับหน่อยนี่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  นี่ตัวลือลือ นี่นะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาตัวนี้นี่นี่ลือลือเห็นไหมครับหัวกอไก่ปลายแหลมจิกเหมือนกันเลยนะครับสระอา เห็นไหมฮะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเลยนี่เป็นลายมือของหลวงพ่อน้อย นะครับดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ หายากฮะเจอปั๊บเลยนะครับพุทธคุณแรงมากสูงมากฮะเอาไว้พกพาติดตัวหรือจะไว้ที่บ้านนะฮะได้นะครับปกป้องคุ้มครองบ้านนะครับวัวธนูนี่ไม่ใช่แบบว่าเออไว้ป้องกันคุ้มครองภัยได้อย่างเดียวนะครับ เรียกว่าขอพลังบารมีเรื่องโชคลาภได้นะฮะเรียกเงินเรียกทองได้มากนะครับ บอกได้เลยนะครับ พุทธคุณครบเครื่องเต็มนะฮะ ทำมาค้าขายนี่สุดยอดเลยนะฮะวัวธนูนี่นะครับ เวลาไปไหนนี่สถานที่อาถรรพ์อาถรรพ์นี่พกพาไปนะฮะ ปลอดภัยนะครับ ท่านออกหน้าก่อนเลยนะฮะวัวธนูถ้าเกิดมีแบบเหตุเพศภัยหรือเป็นสถานที่อาถรรพ์นะ ท่านออกหน้าก่อนเลยนะครับ นะฮะคุ้มกันป้องกันภัยให้ได้นะครับทำมาค้าขายนี่เรียกเงินเรียกทองดีครับเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูเงินทั่วทุกที่ทุกทางอันนี้ผมใช้อยู่นะครับจริงๆแล้วมีงวดธนูนี่อีกแต่เอาไว้ โอกาสหน้าแล้วกันนะฮะที่ตั้งจากข้างก็จะให้ดูตอนนี้มันก็ประมาณยี่สิบนาทีแล้ววันนี้ผมเอาเท่านี้แล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับถ้าชอบนะครับแต่ถ้าไม่ชอบเพื่อนๆก็เออ ดูผ่านๆไปเผินๆอ่า <laughs> นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ